การรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาและให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุ ข้อที่สองเพื่อสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยและวินัยจราจร เพื่อลดจำนวนอุบัติเหตุบนท้องถนน
ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกท่านนะคะ ดิฉันนางณชนกพรหมพรบุญชูศรีรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพปัตตานีนะคะ ให้ทำหน้าที่เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมการรณรงค์ป้องกัน ลดอุบัติเหตุทางถนนภายในสถานศึกษาวิทยาลัยการอาชีพปัตตานีณวันนี้นะคะ
เธอกับฉันจับมือกัน ร่วมใจกันทำความดีเธอกับฉัน สร้างพลัง ความรักความสามัคคี หากเธอทุกข์ เธอเดือดร้อน ฉันไม่นิ่งนอนใจ เธอมีฉัน ฉันมีเธอ เรามีกันและกัน พอสอนสั่งให้เรามันทำความดี เรามีพ่อเป็นพลัง พ่อสอนสั่งให้ทำดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เราคืออาชีวะ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราคือลูกหลานคนไทยหัวใจคือจิตอาสา เราคืออาชีวะ ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนทำดีด้วยใจรักให้รัก
แป๊บหนึ่งค้าคอยได้ใช่ไหม อันนี้ใช้ไปตลาด ไปตลาดอ๋อ อ๋อไม่สบายมันร้อนใช่ไหม ร้อน ค่ะ คมมากเลย
ยังแข็งแรงอยู่นะขี่จักรยานได้อยู่
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ใจจริงใช้ใจให้ไปกับเธอ
ว่าที่ผู้อำนวยการนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ก็ขออนุญาต นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตแต่งตัวอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ปกครองครับพอดีเพิ่งกลับจากพื้นที่ บาเจาะนะครับวิทยาลัยการอาชีพปัตตานีเนี่ย นะครับไปดูสถานการณ์ที่แผนการที่ส่วนห้านะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของ ศูนย์ฝึกวิชาชีพอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนะครับและก็อีกแห่งหนึ่งก็คือศูนย์ฝึกวิชาชีพอบรมนะครับในด้านวิชาชีพของอำเภอทุ่งยางแดง นะครับจังหวัดปัตตานี